สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาแนะนำเส้นทางการเดินทางเข้ากรุงเทพ ก็คือจากมุกดาหารเข้ากรุงเทพมหานคร นะครับ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยปกติ จากมุกดาหารไปกรุงเทพจะมีสองเส้นทางนะครับ ก็คือจากมุกดาหารไปทางยโสธรนะครับ แล้วก็ไปทาง และไปออกประทายแล้วก็ไปทางหลวง หมายเลขสองนะครับ ถนนมิตรภาพ แล้วก็เข้ากรุงเทพนะครับ แล้วก็ทางอีกเส้นทางหนึ่งก็คือตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือมา ทางอำเภอคำชะอีตามทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองนะครับ ก็มุ่งตรง มาที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เลี้ยวซ้าย ตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่หก มาถึงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ไปตามทางหลวงหมายเลขสองสามถนนแจ้งสนิทนะครับ แล้วก็ไปถึงอำเภอบ้านไผ่ แล้วก็มุ่งตรงไปที่ นครราชสีมานะครับ ตามเส้นทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพนะครับ แล้วก็ ไปจุดหมายปลายทางตามที่เรา ต้องการก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ก็คือเส้นทาง จากมุกดาหารไปกรุงเทพนะครับ หรือจากกรุงเทพมหานครก็ใช้เส้นทางทั้งสอง ทางนี้นะครับ สำหรับการโดยสารหรือว่าการเดินทางมุกดาหารกรุงเทพก็จะมี ใช้รถส่วนตัวและรถโดยสารนะครับ สำหรับ คลิปที่เราแนะนำนี้ก็ สำหรับ ท่านที่ ไม่เคยใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับ แล้วก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่แอดมินนำมาฝากนะครับ แต่สำหรับท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ ที่ใช้เส้นทางเส้นนี้ประจำก็ไม่ต้องไม่ต้องแนะนำนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าสอนสังฆราชนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ ก็เป็นทางสองเลนนะครับ ซึ่ง ขณะนี้เขากำลังมีการก่อสร้าง หรือว่าเพิ่มผิวจราจรจากสองเลนเป็นสี่เลนนะครับ แล้วก็เราก็ทราบอยู่แล้วว่า รถ ในประเทศไทยขณะนี้เขาเรียกว่ามากกว่าถนนนะครับ ซึ่งเราเห็นอยู่ใน ในคลิป อยู่ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างถนน หรือว่าขยายผิวจราจรนะครับจากสองเลนเป็นสี่เลน เส้นทางเส้นนี้เจ้า ก็จะมี รถที่วิ่งนะครับก็มีรถ โดยสาร นะครับ เวทรถประจำทาง ก็หลาย ก็หลาย เขาเรียกว่าหลายบริษัทนะครับเป็นเส้นทางที่วิ่งเข้าสู่กรุงเทพ นะครับรายละเอียดเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ สำหรับเส้นทางเส้นนี้ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เขาก็กำลังมีการ ขยายช่องจราจรนะครับ จากสองเลนเป็นสี่เลนนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ชุดปัจจุบันนี้ครับเพราะว่า สรุปง่ายๆก็คือเมืองไทยขณะนี้รถ รถมากกว่าถนนใช่ไหมครับที่เรา ทราบทราบกันอยู่แล้ว เส้นทางเส้นนี้นะครับ มัน จะมี โรงงานอุตสาหกรรมอยู่อยู่ที่เส้นทางก็มีโรงแป้งมันโรงงานแป้งมันกับ โรงงานน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นช่วง ฤดูเปิด เขาเรียกว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าเปิดหีบ โรงงานน้ำตาลนะครับเขาเรียกว่าโรงงานอ้อยนะครับก็จะต้องใช้ความระมัดระวังบ้าง ช่วงอำเภอกุชินารายไปที่อำเภอโพนทองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะมีโรงงานทั้งสอง อย่างที่แอดมินได้เกริ่นมาแต่ต้นแล้วนะครับ อันนี้ ก็ให้ใช้ความระมัดระวังกันนะครับ ขณะนี้เรามาถึงที่ตัวอำเภอโพนทองนะครับ จะมีทาง แยกเลี้ยวขวานะครับ ไปตามเส้นทาง เขาเรียกว่าเลี่ยงอำเภอนะครับหรือเราจะมุ่งตรงเข้าไปในตัวอำเภอก็ได้แต่จะมีปัญหาเรื่อง จราจรนิดหน่อยนะครับที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือเส้นทาง เลี่ยงเข้าไปในตัวอำเภอนะครับเส้นทางเส้นนี้ก็จะมุ่งตรงไป ตัดสี่แยกที่จะไป ขอนแก่นนะครับคืออำเภอร่องคำ แต่เราก็มุ่งตรงไปที่อำเภอทวัด บุรี และเข้าตัวอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ สุดท้ายนะครับคลิปนี้ เป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับนักเดินทาง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ